เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะเกษตรย่านตาขาวจังหวัดตรังลงพื้นที่ติดตามการปลูกผักหยอกแครภายใต้โครงการส่งเสริมการบริโภคผักปลอดภัยตามแนวเกษตรอินทรีย์วิถีเมืองตรังนายนนพลนาโพเกษตรอำเภอย่านตาขาวมอบหมายให้นางแพรวพันธ์ทองพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการลงพื้นที่ติดตามการปลูกผักหยอกแครของนายชนประกรณ์นุชกิจเกษตรกรหมู่ที่4ตำบลทุ่งคายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังโครงการส่งเสริมการบริโภคผักปลอดภัยตามแนวเกษตรอินทรีย์วิถีเมืองตรังภายใต้โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากกิจกรรมส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์วิถีเมืองตรังซึ่งเกษตรกรปลูกผักมาแล้วจำนวน5รอบการผลิตผักที่ปลูกคือผักกาดขาวและผักกาดขาวปลีส่งเสริมให้เกษตรกรมีผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือนเหลือจากบริโภคเกษตรกรนำมาจำหน่ายตลาดเกษตรกรอำเภอย่านตาขาวทุกวันอังคารและวันศุกร์ทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นทั้งนี้จังหวัดตรังได้ส่งเสริมปลูกผักอย่างปลอดภัยตามแนวเกษตรอินทรีย์โดยใช้วิธีบริหารศัตรูพืชแบบผสมผสานเป็นวิธีการปลูกที่ไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำและให้ผลตอบแทนสูงไม่แพ้การปลูกผักโดยวิธีอื่นๆจึงนับได้ว่าเป็นการผลิตผักที่ปลอดภัยอีกวิธีหนึ่งที่เป็นทางเลือกของเกษตรกรอีกด้วยณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน